ด้วยใจที่ไม่
น้องชบา
เคยท้อ
สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ
ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล
วิชาความรู้เจ้หงก็ไปแอบขโมยได้เรื่อยตลอด <laughs> พี่ดุษณ
ให้ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายเรื่องเศร้าฟังในใจตน
ี ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
วอนพ่อช่วยเสกบันดล
ดุษณีสปาชาแนล
ให้ลูกทุกคน ได้ก้าวสู่ฝัน ความชอบช้ำใจความทุกข์ในใจเมื่อหลายปีผ่าน ให้เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไปกับสายน้ำปิง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอวอนพ่อสมดังมาดมิ่งให้สุขสมจริงสมปรารถนา ก้มกราบขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัต สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกลัดกลอนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มาลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ
ก้มกราบ
ขอพรอย่าให้ข้องขัด
อื้อฮือ
ให้สมนัส สิ่งข้องขัดให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มี ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมตั้งใจปอง ความทุกข์ใดๆ กัดกร่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี ที่ถวายพ่อ
เก่งมาก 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 เก่งมากคุณติ๋ม